โซยมันลงไป มาเด้อพี่น้อง ซ่อนไว้ข้างหลัง อือหือ โอ้ยพ่อแม่เจ้ากินเหลือเกิน อือหือ มาเด้อพี่น้องแซลมอนคำใหญ่ๆ สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ตำแซลมอนตำดองแซลมอนเด้อจ้า ตำแซลมอนดองเนาะต้องว่าอย่างงี้ดีกว่าเนาะตำแบบว่า ยัวยัวใส่ส้มตำมันอะเออนั่นละอันนี้มีผักกาดเออกะหล่ำ ชะอมที่หนูนากินขนมจีนนะจ๊ะที่หนูแกะหนูนาแกะไว้ดิพวกถั่วพวกอะไรเงี้ย กินกับข้าวด้วยจ้ะ อันนี้ แซลมอนดองแบบอร่อยเลิศเลิศมาก ดองเองด้วยจ้ะหนูนาดองเอง โอ้ยพ่อแม่เจ้ากินเหลือเกิน ทัพพีใหญ่ไปหน่อย ลืมบอกลืมบอก เออลืมบอก แป๊บเดียว โอ้ ใบโหระพาอืมใบตู่ เพื่อนๆแซลมอนคือ อือ อร่อยมากแม่ค่ะ ยอด วิธีเก็บสตอ ให้ได้นาน ดูจาก YouTube เยี่ยวเหม็นขี้เหม็น จริง อย่ากินเยอะ อะไรก็สู้แซลมอนไม่ได้เลยอ่ะ เลิศ บอกเลย ฟิน ฟินมาก อืม ชิ้นมันใหญ่มากเพื่อนๆ แซลมอน คำว่า อื หอม หอมโชยุ อืม เลิศ ปูเสียใจด้วยนะ เค็ม แซลมอนคือดีมากอ่ะเพื่อนๆมันเข้ากับส้มตำได้แบบกรึบเลย อืม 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 เพื่อนๆเอ้ยเพื่อนก็แซ่บแต่เนาะ แซลมอนคำใหญ่ๆเลย จุกๆกันเลยทีเดียว ชะอมมาด้วย มาเด้อพี่น้องแซลมอนคำใหญ่ๆ ตามด้วยตามด้วยสตอ ดองไว้เป็นกล่อง ยามถ่ายคลิปก็เอามากิน เดี๋ยวโดน คำใหญ่อีกรอบ ชะอม โซยมันลงไป มาเด้อพี่น้อง ซ่อนไว้ข้างหลัง อือหือ วงการนี้อยู่แล้วอยู่อืมเข้าแล้วออกยากจริงๆ แซลมอน อืม อืม คำสุดท้ายมอบไปให้เพื่อนเพื่อน นาเพิ่งไปซักผมมาโอ้ยกระโหลงกระเหล่งดีเถอะเนาะ เก๊ก้าไง อืม มา คำสุดท้ายตอนใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง เดี๋ยวหนูนาจะลองเอาใต้ท้องมันมาชิมสักอันนึง มันมันมันเลี่ยนไงกินมากไม่ได้มันเลี่ยน อืม อืม ขัดเบี้ยว สตออร่อยมาก เดี๋ยวลองเอาใต้ท้องมากิน แต่เราต้องใช้ตะเกียบนะ เพราะว่า เรายังดองอยู่ ใต้ท้อง ไหนวะใต้ท้อง ชิ้นหนูนาทำชิ้นใหญ่ๆ เดี๋ยวหนูนาจะลองชิมใต้ท้อง นี่บอสนี่ นี่ นี่มันมัน คำใหญ่ๆเลยจ้ะ ปอแปะปอแปะอยู่นะ เล็มได้เป็นต้น เขาหลอกให้เลย เก็บ อร่อยมาก วางไว้ก่อนเดี๋ยวลาเพื่อนๆก่อนเด้อ หนูนาจิลาเลยเด้อจ้าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า